เฮ้ยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
การขอเสียงรับ
ลมแห้งขนาดไหน
อันนี้คือต้นไม้หัก
ต้นไม้ เก้าไม้ฮัก
ดูดิดูดิ ดูรอยแตกดิ
เก้าไม้แบบก้น ถ้าสมมุติเขาอยู่ตอนตีต้นไม้ฮักล่ะ โอ้โหดูตังบนเนาะ
เหนื่อย
นี่ก็ฮักนะ ฮักแบบเยอะมากทุกคน ทุกคนคือมันหักเยอะมาก ต้นไม้หักแบบเยอะมากๆ ดูตังบนฮั่น ทุกคนดูตังบน เห็นตังบนก็ โอ้ ขนาดนักเนาะ
หายช่ำ
โอ้
โอ้แน่ว่าแล้ว
โอ้ระวังระวังระวัง
อ๋อขวัญลูกแม่ น้ำมาเดินฟังเท่นะหมื่นนะ
น้ำข้างบนเยอะไหมครับ
เยอะมากค่ะ สวยมาก
ครับ
เฮ้อ
ครับผมขอบคุณครับ
Hello. Did you remember me? Did you remember I ใช่ไหม At the White Temple Cave of Art.
On the White Temple?
Yeah,
You see us? Really?
I am staff.
Ah, in the
<laughs>
cave?
Yeah.
Yeah, right.
<laughs>
<laughs> But for you it's more easy to.
Today day off.
<laughs>
Day off today.
Ah, good.
We make
This your first time you go there?
video. Huh? Sorry.
Is this your first time you go there?
Oh, <laughs>
No, no, no.
No?
it's not.
No?
Yeah.
Second?
So many time มาก
It's nice and fresh. This is good.
Fresh, yeah.
<laughs>
Yeah.
Okay.
Okay, enjoy.
Okay, thank you.
Bye bye.
Bye bye.
Thank you. Have a nice day.
<laughs>
You too.
เยอะ ตอนนี้เขาเข้าแล้ว ยอมรับส่งของ กูก็ยอมรับซึ่งวันนี้เล่นบาสแบบปวดหลังชิบหาย การนั่งแต่งรูปแต่ละทีนี่
ลูกก็โอ้ย
แม่ง นั่งแต่งรูปแต่ละทีนี่คือแบบปวดคอปวดหลังปวด โอเค
เหนื่อย
หันกล้องโต๊ะ
เหนื่อย
แดงนั่นน่ะ
แล้วแบบมันใกล้มาเก็ตแม่งแถวเนี้ย
นี่
โอ้ยเราถึงแล้วทุกคน
น้ำตาจะไหล
ถึงแล้ว เย้
โอ้โหนี่พักวันนี้ผมอยากจะพักว่า
มาพร้อมกันค่ะ เราจะสวย เราจะหุ่นดีค่ะ แล้วแดดหายเจ้า ตอนจะถ่าย งงเป็นอะไร